ผื่นแดงฝ้ากระจุดด่างดำอะค่ะ มาเต็มตัวนี้นะคะ เป็นเซรั่มของ DRO พอใช้แล้วกู้หน้าของเรากลับมาเลยค่ะ ฝ้ากระจุดด่างดำที่เคยเป็นปัญหาค่ะ มันก็ดูจางลงนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำตาลนะคะ ปัจจุบันอายุ 43 ปีค่ะ อาชีพค้าขายดอกไม้นะคะ คือก่อนหน้านี้ค่ะ อาชีพค้าขายดอกไม้เนี่ย บางทีอ่ะมันจะต้องออกอีเวนต์ เจอแดด เจอฝุ่นมลพิษค่ะ จะแพ้อะไรแบบนี้ง่ายมาก จะเป็นทั้งผื่นแดง ฝ้ากระจุดด่างดำอะค่ะ มาเต็ม แล้วน้ำตาลนะคะก็ใช้มาหมดแล้วนะคะ ทั้งครีมทั้งเซรั่มตัวไหนที่ว่าดีดังอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่เห็นผลนะคะ คือหน้าน้ำตาลนี่แบบแย่ลงไปกว่าเดิมเลยอะค่ะ จนวันหนึ่งอะค่ะ น้ำตาลแบบรู้สึกว่าน้ำตาลไม่ไหวน้ำตาลถอดใจแล้วอะค่ะ แต่อยู่ๆอะค่ะ ฟีดในอินเทอร์เน็ตมันขึ้นมาค่ะ มันเป็นผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเขาพูดถึงปัญหาที่แบบน้ำตาลกำลังเผชิญอยู่เลยอย่างเงี้ยเราเลยมั่นใจเลยค่ะว่าซื้อมาคือยังไงมันต้องแบบเห็นผลมันต้องแก้ปัญหาที่เราเผชิญอยู่ได้จริง ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจค่ะ ลองซื้อมา 1 ขวดใช้ก่อนละกัน เซรั่มตัวเนี้ยค่ะ พอใช้แล้วมันกู้ชีพ กู้หน้าของเรากลับมาเลยค่ะ เพราะว่าเนื้อสัมผัสของเขาอะค่ะ มันนุ่มลื่น มันซึมเข้าสู่ผิวเลยนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้น้ำตาลหน้าแพ้เลยค่ะ แล้วน้ำตาลก็ใช้มาตลอดนี่ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มของ DRO เซรั่มตัวนี้นะคะ จะมีส่วนผสมเข้มข้นที่ไปช่วยลดเม็ดสีเมลานินค่ะทำให้ฝ้ากระจุดด่างดำของน้ำตาลนะคะ มันดูจางลงแล้วก็เซรั่มตัวนี้นะคะ จะมีส่วนผสมที่ทำให้เวลาที่เราออกไปเจอแดดอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะเหมือนมีเกราะกำบังหน้าของเราให้มันสู้กับแดด ไม่ว่าจะแดดแรงแค่ไหนนะคะ น้ำตาลรู้สึกเลยค่ะว่าสู้แดดได้ไม่แสบหน้าเลยค่ะ เรื่องริ้วรอยอะค่ะ มันดูจางลงด้วยนะคะ เหมือนเราได้ชีวิตใหม่ที่มั่นใจกลับมาเลยค่ะ น้ำตาลรู้สึกเลยนะคะ ว่าวันไหนที่พักผ่อนน้อยอะค่ะ ผิวน้ำตาลมันก็ดูเด้งอิ่มฟู เหมือนผิวมันอมน้ำอยู่นิดๆด้วยนะคะ ดูออร่าใสฉ่ำขึ้นมาจนทุกคนทักหมดเลยนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำที่เคยเป็นปัญหาค่ะ มันก็ดูจางลงนะคะทำให้หน้าของน้ำตาลนะคะดูใสขึ้นมากเลยนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาเซรั่มของคุณหมอที่ตอบโจทย์ทุกปัญหา แนะนำเซรั่มตัวนี้เลยนะคะ ของหมอโอค่ะ ดีจริง ๆ ค่ะ